ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง HTML นะครับ HTML ของผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเกมครับ เกมเป็นเกมเป่ายิงฉุบนะครับ เกมเป่ายิงฉุบที่มาของเกมก็คือตอนเด็กๆผมกับเพื่อนชอบเล่นกันครับ เหมือนถ้าเราอยากใครอยากจะเริ่มเกมก่อนก็ต้องเป่ายิงฉุบกันก่อนครับ ใครชนะก็เป็นผู้เริ่มก่อนครับ ส่วนคนแพ้ก็เล่นทีหลังครับ ก็ประมาณนี้ครับที่มาของ HTML ครับ HTML ก็มีส่วนสำคัญอยู่ 3 ส่วนนะครับ ก็มี 1 HTML ใช้สำหรับโครงสร้างของหน้าเว็บ ปุ่มกดส่วนแสดงผลครับ แล้วก็ 2 CSS ใช้สำหรับจัดรูปแบบและการตกแต่งให้ดูสวยงามครับ 3 ก็คือ JavaScript ใช้สำหรับตรรกะของเกม การสุ่มของคอมพิวเตอร์ การเปรียบเทียบผล การอัพคะแนนนะครับ ครับเราก็มาดูส่วนที่ 1 กันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ HTML ครับ โครงสร้างและการเชื่อมต่อนะครับ 1 ตัวเลือกครับ ตัวเลือกแสดงสัญลักษณ์ จุดสำคัญแต่ละปุ่มมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน ซึ่งเป็นตัวเชื่อมไปยัง JavaScript เมื่อผู้ใช้คลิกพื้นที่แสดงผล ใช้ ID เพื่อให้ JavaScript เข้าถึงได้ง่าย เช่น Playcode และ Computer Code แสดงสัญลักษณ์เลือก แสดงผลว่าชนะหรือแพ้เสมอ กระดาษคะแนน ใช้ ID เช่น Playcode และคอมพิวเตอร์ เพื่อเก็บและอัปเดตตัวเลขคะแนนครับ ส่วนที่ 3 นะครับ JavaScript 1 คือการตั้งค่าเริ่มต้น Choice Map เน้นส่วนนี้เป็นพิเศษ เป็นหัวใจหลักของเกม อธิบายว่ามันไม่ใช่แค่การเก็บชื่อ แต่เป็นการเก็บกฎ การเชื่อมโยง ใช้ Document Get Element เพื่อให้ตัวแปรใน JS ชี้ไปยังส่วนแสดงผลหน้าจอนะครับ ฟังก์ชันสุ่มตัวเลือกของคอมพิวเตอร์ ฟังก์ชันสุ่มตัวเลือกของคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ Math Random เพื่อสร้างตัวเลขสุ่ม ใช้ Math Floor เพื่อปัดเศษลงให้ได้เลข 0 1 2 ซึ่งตรงกับ Index ของโค้ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือชื่อตัวเลือกเช่น Rock เพื่อนำไปเปรียบเทียบ ฟังก์ชันหลักในการเล่นเกม Play Game รับ Play Code ซึ่งส่งมาจากปุ่มเรียก Get Computer Code เพื่อรับคอมพิวเตอร์ เพื่อเลือก Determine Win เพื่อตัดสินผล อัพข้อความแสดงผลด้วยอีโมจิจาก Choice Map เรียก Up Reset เพื่อจบการทำงานของรอบนั้นๆ ฟังก์ชันตัดสินผู้ชนะ กฎที่ 1 เสมอ Play Computer ให้คืน คือค่าแพ้นะครับ กฎข้อที่ 2 ผู้ชนะตรวจสอบว่า Choice Map Play Best ตรงกับคอมพิวเตอร์หรือไม่ใช่การใช้โค้ด Choice Map ที่มีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าตรงให้คืนค่า win กฎที่ 3 ผู้แพ้ ถ้าไม่เข้า 2 เงื่อนไขแรกถือว่าแพ้ ให้คืนค่า loss ฟังก์ชันอัพคะแนน ใช้เพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้จาก Determine ถ้า win ให้เพิ่ม Play และเปลี่ยนสีของข้อความสีเขียว ถ้า Loss ให้เพิ่ม Computer Score และเปลี่ยนสีข้อความเป็นสีแดง ถ้าอัปเดตตัวเลขคะแนนบนสกอร์บอร์ดด้วยแท็ก Content มาดูรันโปรแกรมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการเล่นนะครับ ผมจะแข่งขันกับบอทนะครับ บอทก็คือคอมพิวเตอร์ ผมจะแข่ง 10 เป้านะครับ เป้าที่ 1 นะครับ ผมชนะครับ เป้าที่ 2 ผมแพ้ครับ เป้าที่ 3 ผมชนะครับ เป้าที่ 4 เสมอ คอมชนะ เสมอ เสมอ ผมชนะ แพ้ คอมชนะนะครับ คอมชนะครับ คอมชนะครับ ผมชนะครับ ครบ 10 เป้าเลยนะครับ ผลออกมาก็คือผมแพ้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ